ปลาหมึกมา6 ชิ้นนี่คือไส้ไม่ซ้ำกันนะ ขนมจากญี่ปุ่น โตเกียว10 ขนมในตลาดนัด วันนี้เราไปตลาดนัดแถวบ้านมานะ โอ้แมงวัน เราไปตลาดนัดแถวบ้านมาแล้วเราก็ซื้อสิ่งนี้มา10 อย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนี่ เรานับเป็นอย่างๆนะ ก็จะมีกล้วยทอดนะ มีเผือกนะ แล้วก็มีข้าวเม่าทอด แล้วก็อันนี้น่าสนใจมากเลย มันเป็นแผ่นมันฝรั่งนะ แล้วก็ยังมีนี่โดรายากิ ขาดไม่ได้คือความแซ่บนี้ ปลาหมึกทุกคนปลาหมึกย่างมาพร้อมกับหนังไก่ <gasps> หนังไก่กรอบๆและก็ยังมีนี่ ทาโกยากิหลายไส้มากๆเลย แล้วก็ยังมีเน่ขนมเบื้อง ดูไส้สิน่ากินมากๆเลย และก็ยังมีวาฟเฟิลโอ้ น่ากินมาก ขนมถังแตก ดูไส้สิเอ้ย และก็มีขนมจากญี่ปุ่น <laughs> ขนมโตเกียว เอามาแบบสั่งไส้เค็มแล้วก็ไส้หวานเลยนะ เดี๋ยวเราจะมากินกันหมดนี่เลย อย่างแรกที่เราจะมากินเจดดำดำแดมันฝรั่ง จริงๆเขามีผงโรยให้ด้วยนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้โรยมา เราจะกินเลยนะ อร่อย ให้ความเป็นแบบ original มาถึงคิวนี่กันบ้าง เผือกทอด กล้วยทอด ว่ามันมีแมลงวันมาบินด้วยอ่ะ และนี่ <laughs> น่ากินไหมเพื่อนๆ นุ่มมาก ผมจะค่อยๆทยอยกินนะเพื่อนๆ เนื่องจากแบบมันเยอะมากๆ แล้วก็ต้องแบ่งคนที่บ้านกินด้วย มาถึงคิวของแซ่บๆกันบ้างทุกคน นี่คือปลาหมึกนะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด เดี๋ยวเราจะเอาอันแรกกันนะ เนื่องจากพริกเยอะสุดเลยนะ เน้นๆว่าจะแซ่บหรือเปล่า นี่ กินคู่กับนี่เลย หนังไก่อ่ะทุกคน ลองฟังเสียงหนังไก่หน่อยไหม หนังไก่คือ the best ปลาหมึกมา ดูพริกมันสิ ยั่วๆเลย ดี น้ำจิ้มไม่ได้เผ็ดมากนะ ขนาดกินแบบพริกเลยนะ ขอหนังไก่อีกสักที อันต่อมาคือโดรายากิ กินนิดเดียวพอนะเพราะว่า อันนี้เป็นของน้องสาว <laughs> อุ้ยมีไส้มันแบบนี้นะ ไม่โดนไส้เลยไส้นิดเดียว <laughs> โดรายากิโดเรมอนปะอันเนี้ย แป้งนุ่มมากขนมเบื้องมีสองไส้นะ นี่ก็จะเป็นขนมเบื้องฝอยทองนะอันนี้กับอันนี้ก็น่าจะเป็นเยลลี่นะ เราจะกินสองอันนี้เลย ดูสิ หวานครีมเนี่ยเยอะไปนิดนึงนะสำหรับผมผมขอกินครีมนิดเดียว แต่ตัวแป้งคืออร่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบหวานมาก มาดูนี่กันบ้างขนมถังแตกนะเพื่อนๆเป็นใบเตยใช่ไหมอันนี้สีเขียวนะดูไส้สินี่เหมือนกับอันเมื่อกี้เลยแล้วก็อันนี้เป็น เหมือนขนมอะทุกคนโรยท็อปปิ้งขนมอันนี้เราก็จะต้องขอแบ่งเหมือนกันนะขออนุญาตแบ่งนะ นี่ อร่อยว่ะอันนี้ก็กินเพลินนะ เราชิมอันนี้มั่ง เป็นรสของมะพร้าวอร่อยอันนี้มันเปรี้ยวนิดนึงว่ะ เยลลี่มันเปรี้ยวมีความเปรี้ยวนิดนึงและสิ่งนี้น่าจะหาได้ตามตลาดนัดทั่วไปเลยเหมือนกันนะนั่นก็คือทาโกยากิ ซึ่งเอาไส้ไม่ซ้ำมา ผมจะกิน1ชิ้นมาดูกันว่าผมจะได้ไส้อะไร อู้หู นี่6ชิ้นนี่คือไส้ไม่ซ้ำกันนะ ไส้อะไรวะ ไม่รู้ว่าไส้อะไรนะที่กินไป แต่คือแป้งมันจะหนึบๆนะแล้วก็ตอนนี้มันเย็นแล้วเสียดายนะมันควรจะกินตอนร้อนๆนะมันจะอร่อยกว่านี้แต่ก็ถือว่าแป้งหนึบวาฟเฟิลนะบางคนก็เรียกว่ารังผึ้งนะอันนี้อ่ะเรามากินเลยเป็นข้าวโพดใช่ไหมอันนี้ที่เราซื้อมา15 บาท15 บาทไม่แพงนะผมว่าได้ตั้ง4ชิ้นด้วยสิ อันนี้ก็เย็นแล้วเช่นกัน น่าจะกินตอนมันร้อนๆนะฟินแน่ๆ ข้าวโพดน้อยไปนิดหนึ่งและอย่างสุดท้ายในคลิปนี้ ขนมจากญี่ปุ่น โตเกียวซื้อมาทั้งไส้เค็มและไส้หวานเราก็จะแบ่งกินกับน้องสาวนะ อันนี้เป็นไส้เค็ม เราจะต้องได้กินอันที่มีฮอทดอก <laughs> อร่อยอร่อย ไส้อร่อย มาดูไส้หวานกันบ้างแต่ส่วนตัวผมชอบไส้เค็มมากกว่าไส้หวานนะ ไส้หวานก็ดีแต่ว่าซื้อมาแล้วไม่ได้กินทันทีนะความร้อนมันหายไปก็จะมีความเหนียวนิดนึงจริงๆในคลิปนี้น่าจะเกิน10อย่างนะเพื่อนๆ The best ที่สุดสำหรับผมคืออะไรรู้ไหม ปลาหมึกกับหนังไก่ทุกคนพอกินแล้วมันแบบ เดี๋ยวเราลาไปด้วยกินอันนี้นะ The best เลยอ่ะชอบมากเลยอ่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดติดตามด้วยนะ แซ่บๆ หนังไก่เราซื้อมา50 บาท ปลาหมึก50 บาทได้6ไม้ซื้อ5แถม1แล้วก็ กล้วยทอด20 บาทอันนี้3 อัน 20ใช้งบไปประมาณ
300
300 กว่าบาทเลยนะวันนี้ แต่ไม่เป็นไรนะเราซื้อมาทีหนึ่งก็คือกินได้ทั้งครอบครัวทาโกะเท่าไหร่นะ
30
ทาโกยากิก็ลูกละ5 บาท ซื้อมา6ลูกก็30 บาทเนาะ ไปแล้วนะทุกคน